ครับกับสวัสดี คนดูทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Biggie ครับผม วันนี้เราจะมาอยู่ในเกม Raft Survival เกมมือถือนะครับ มีฉาก cutscene ด้วย ครับต่อไปเราก็จะเข้ามาอยู่ในโหมดที่เขาฝึกสอนครับผม โอเค เขาก็จะฝึกสอนให้เรา เก็บของจากเรือครับผม เสียงกูดังไปไหม เขาก็จะสอนให้เราคราฟของครับผมเพื่อ ง่ายต่อการ ฟาร์มของครับผม ก็ทำตามเข้าไป โอเค ฝึกสอนเยอะ อ๋อแล้วก็จะทำที่นี่เป็นที่กรองน้ำครับผม น้ำใหญ่เหลือเกิน ตั้งไว้ตรงนี้ก่อนเลย ขยายแถว น้ำ โอเคเรามีน้ำดื่มแล้ว ต่อไปเขาจะให้เราคราฟอะไรอีก อ๋อ อ๋อเป็นการดื่มครับ ก็จะมีให้เติมเงินเหมือนเกมทั่วไปครับผม แต่ไม่รู้ว่าเกมนี้จะมีโฆษณาหรือเปล่า ระบบช่วยสอนเยอะ นี่น่าจะเป็นการ ต่อเติมพอครับ วางไปก่อน วางไป โอเค หมดหรือยัง อ๋อนี่ที่ดัดของครับผม มีท่อนไม้มี4ท่อน ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแป๊บเดียวเวล3โอ้ ผมเวล3ไปแล้ว ลองทำของเรา โอเค มาดูที่นี่อีกทีนะ โอเค เขาน่าจะสอนเรา สอนเควสก่อน เราสามารถหมุนได้ครับ ขออภัยถ้ามีเสียงรบกวนครับผม เป็นเหมือนวิทยุหรือเรดาร์ หรือเปล่า ไม่แน่ใจครับโอเค โอ้มีแบบ ล็อกอินรายวันด้วยนะ ร้านค้ามีชีวิต ถ้าเป็นเกมมือถือผมมองว่า เป็นภาพที่สวย ระดับหนึ่งเลยครับมือถือก็ น่าจะไม่ต้องแรงเท่าไหร่ครับก็จะเล่นได้ครับ ถ้าเราไม่ทำตามเขาเราก็ฟาร์มของเราไปเรื่อยก่อนก็ได้ครับแล้วเราก็ ค่อยมานี่ทีหลัง ใช่ผมก็จะค่อยๆเล่นไปครับถ้า มีคนดูก็จะ ทำเรื่อยๆครับผม ถึงไม่มีคนดูก็ทำเหมือนเดิมครับ เพราะยังหาเกมอื่นเล่นไม่ได้ โอ้นี่กล่องอะไรเนาะ สร้างไว้เล็กๆก่อน มีโฆษณาจนได้แล้ว โอเคเรามาทำตามที่เขาบอก นี่ครับสร้างแคมป์ไฟ แล้วก็ ไฟลุกไฟลุกไฟ เป็นเดือดกันหมด ว่างปานที่เราหาไม่ได้ซะแล้ว โอ้นี่ไง ใช่จริงด้วยครับว่างเปล่า โอเคต่อไปขั้นตอนทำอะไรอีกว่าน่าจะต้องขยายแพก่อนนะครับ เหมือนพื้นที่มันจะไม่ค่อยพอครับ โอ้มีคราฟหอกด้วยหรือเปล่า จะมีชุดมีเกราะมีอะไรเหมือน เกมที่ใช้เล่นในคอมนะครับผม มีเติมเงินมีอะไรด้วย ใครที่ มีทุนหน่อยก็เติมก็ได้ครับแต่เกมพวกนี้ไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้ครับฟาร์มไปเรื่อยก็ได้เพราะเป็น เกมที่เราใช้เวลาเล่น ว่างๆเพลินๆ โอ้หาตำแหน่งล็อกไม่เจอ โอเพ่น รอเวลาชั่วโมงนึง ให้เรา ต้องเก็บไม้ก่อน อ๋อ นี่เป็นการให้คะแนนครับผม เราก็ ถ้ายังอยากให้ก็กดกากบาทขึ้นไป ถ้ามีคนดูก็น่าจะเล่นยาวครับ เก่าครับ เราก็เล่นเพลินๆนะครับ เล่นขั้นเวลา มีแผนที่ด้วยครับผม เกมนี้ก็เพิ่งเล่นเป็นครั้งแรกครับ เล่นไปพร้อมกับ ท่านผู้ชมนะครับ น่าจะโหลดเข้าหน้าแผนที่ครับผม อ๋อ มีเกาะต่างๆครับ มีซากเครื่องบินด้วย เราน่าจะฟาร์ม อ๋อ เราก็น่าจะไปเกาะได้ อ๋อ ไปได้ครับผม ไปฟาร์มของฟาร์มอะไร สามารถกดจิ้มที่เกาะได้เลยครับ แล้วก็กดไปเลย จะมีแบบเร่งด่วนแบบใช้สายฟ้าด้วยครับ มีจุดสายฟ้า ส่วนสายฟ้าของเราถ้าเราจะดูว่ามันมี เยอะหรือใกล้จะหมดยังไงก็ดู มุมซ้ายบนครับผม จะมีบอกอยู่มีสายฟ้าอยู่100เต็มพอดีครับ แล้วก็ขนนกก็จะเอาไว้ที่หลังครับ ก็จะ ไม่ต้องฟาร์มเนี่ยขยายไฟ ที่ลงให้เรา ให้เราไปเลย โอเคเราจะลงไปเกาะใกล้ๆนี้ดูกันแล้วกัน1 นาทีครับ เราใช้สายฟ้าไปเลยก็ได้ น่าจะถึงเร็ว โอเค เอาสายฟ้ามาให้เราเพื่อที่เราจะไปเกาะอื่นๆได้ง่ายกว่าครับผม น่าจะถึงเกาะแล้วครับ โอ้ มีโฆษณาขึ้นจนได้ เราก็กดปัดทิ้งไป ผมคิดว่าจะไม่มีโฆษณาขึ้นแล้วนะ ทำไมผมกดลงมันไม่ลงไป หรือผมทำอะไรผิดหรือเปล่า โอเคครับเราก็ลงมาอยู่ที่เกาะแล้ว ภาพก็ ดูสวยงามใช้ได้ครับผม มีกล่องให้เราเก็บ โอ้ ในหอกเราก็เหรียญ เก็บใส่กระเป๋าครับ แต่เรายังไม่มีมีดหรือ ขวานที่ใช้ตัดไม้หรือเปล่า นี่ครับขึ้นสัญลักษณ์มาแล้ว อ๋อมีการอัพ perk อัพเลเวลด้วย มีแบบดูวิดีโอด้วยครับผม แต่เราจะไม่ดูครับ เขาให้กล่องอะไรเรามา ผมดูก่อนว่า ของนี้ต้องใช้อะไรบ้าง ต้องใช้เชือกครับ เชือก เชือกเราต้อง คราฟได้หรือหาจากที่อื่นผมไม่แน่ใจ ดูในนี้ก่อนมีเชือกหรือเปล่า โอ้ไม่มี เหลือไม้ ถ้าดูวิดีโอหรือจ่ายเงินจ่ายเป็นเหรียญเราก็จะได้ แร่เหล็กมาด้วยครับ ตามข้างล่างนี้ ถ้ามีอาการกระตุกนิดหน่อยก็ ขอโทษนะครับ ขออภัยด้วยครับ ขอบคุณคนที่ดูก็ขอบคุณ โทรศัพท์ ไม่ค่อยแรงครับผม มันจะมีหน่วงมีกระตุกบ้าง ครับสำหรับ part นี้ก็น่าจะเอาไว้แค่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ก็จะ มาเล่นต่อที่ part หน้า นะครับ